สวัสดีครับ ผมพนเชษฐ์ รณทีนะครับ หลายๆคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการชำระเงินออนไลน์นะครับ ตัดบัตรเครดิตบางคนไม่มีบัตรเครดิตบ้างละ บางคนใช้ไม่ได้บ้างละนะครับ ก็ติดปัญหา ซึ่งในยุคนี้สมัยนี้นะครับ ก็การที่แบบช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยอาจจะต้องมีเครื่องมือเหล่านี้ครับมาช่วยในการทำงานด้วยนะครับ วันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาผมก็มีเครื่องมือนะครับ ก็จะเป็นบัตร True Money WeCard นะครับ ใช้สำหรับชำระเงินออนไลน์นะครับ ผ่านแอป True Wallet ครับ ก็หน้าตาบัตรจะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปทีละขั้นตอนแบบง่ายๆนะครับ วิธีสมัคร True Wallet เนาะหน้าตาของ True Wallet นะครับ ดูด้านบน True Money Wallet ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งคือให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ พอหลังจากโหลดแอปพลิเคชันเสร็จอ่าก็มาที่ข้อที่สองครับ ข้อที่สองก็คือเข้าระบบ พอเข้าระบบมาครับ หน้าตาก็จะมีเมนูฟังก์ชันเยอะแยะเลย แต่เราก็ไม่ต้องสนใจ ตอนนี้ตัวสีส้มบรรทัดล่างสุดจะอยู่ทางหน้าหลัก ให้คุณไปคลิกภาพที่สามนะครับ ภาพที่สามคือสมัครสมาชิกใช่ไหมครับ ก็ไปส่วนของฉันนะครับ ซึ่งเป็นเมนูด้านล่างขวามือนะครับ พอคลิกไปก็จะมีสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าระบบ ตอนนี้ทุกคนยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะฮะ ก็ต้องสมัครก่อน กดที่สมัครสมาชิกครับ ไปหน้าไปเมนูที่สี่ครับ คือกดสมัครบริการนะครับ อ่านข้อมูลอะไรให้ละเอียดนะครับ กดสมัครบริการเสร็จครับ ถัดลงมาครับ ด้านเมนูที่ห้า สแกนบัตรประชาชนและสแกนใบหน้านะครับ ก็เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ กับทาง True Money Wallet นะครับ ซึ่งการสมัครมันมันก็ง่ายมากนะครับ ทำตามขั้นตอน พอจบจากข้อที่ห้าแล้วก็ไปเมนูข้อที่หกนะครับ ใส่อีเมลและก็ตั้งรหัสผ่าน อีเมลก็เลือกเลยครับ อีเมลที่เราจำได้ อีเมลที่เราใช้บ่อยๆ อีเมลที่เราใช้ทำงาน ใส่เข้าไป แล้วก็ตั้งรหัสผ่านไว้ครับสำหรับการเข้าด้วยอีเมล หลังจากนั้นไปเมนูที่เจ็ดครับอ่าข้อที่เจ็ดก็ตั้งรหัสพิน ซึ่งรหัสพินก็ก็จะทำให้เข้าแอปได้เร็วขึ้นนะครับ กดแค่ตัวเลขหกหลักก็สามารถเข้าแอปได้แล้ว จบวิธีการสมัคร True Wallet เป็นไงฮะ ไวมาก เร็วมากนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมา วิธีสมัครบัตร WeCard บัญชี True Money Wallet เนี่ยเราสามารถที่จะเปิด WeCard ได้ WeCard เนี่ยทำนองอ่าเหมือนกับ เดบิตออนไลน์อ่ะ เวลาเราช้อปปิ้ง แอปซื้อของ เราไม่มีบัตรเครดิต แต่เราอยากได้ข้อมูลที่คล้ายๆบัตรเครดิต แต่มันไปผูกกับ บัตร เติมเงิน นะฮะกับผูกกับ True Wallet วิธีการเปิดให้ไปคลิกที่ WeCard บัตร True นะมีลูกศรชี้ภาพที่หนึ่งนะครับ พอเราคลิกเสร็จปั๊บก็ภาพที่สองนะครับเป็นการสร้างบัตร สร้าง WeCard นะครับ กดเลยครับ กดเข้าไปก็จะเป็นข้อที่สามคือใส่ชื่อบัตร ผมก็ใส่ชื่อผมลงไปนะครับ หลังจากนั้นข้อที่สี่ครับ สร้างบัตร ก็กดสร้าง ครับ และข้อที่ห้าได้และเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหมายเลขอะไรครบถูกต้องเรียบร้อย ผมใส่จำนวนเงินเข้าไป หนึ่งพัน บาทเนาะแล้วผมก็ใช้ ทดลองใช้ True Money Wallet ในการซื้อน้ำหนึ่งขวดนะครับ สิบสี่ บาท ก็ใช้ได้ไปใช้บริการที่เซเว่นครับ สังเกตว่านะครับจะมีเลขบัตรมีชื่อบัตรวันหมดอายุและรหัสผ่านบัตร ซี วี วี ซี วี ซี นะครับ รหัสความปลอดภัยนั่นเอง นำไปใช้ซื้อออนไลน์ได้เหมือนบัตรเครดิตเลยครับ แล้วก็ เขาก็จะตัดวงเงินตามที่เรามีอยู่ในบัตรนั่นแหละ อย่างตอนนี้มีวงเงินอยู่ เก้าร้อยแปดสิบหก บาท ก็จะตัดไม่เกินนี้ครับ และก็ตัดเกินไม่ได้ด้วย เพราะวงเงินเรามีแค่นี้เท่านั้นเอง ทีนี้ช่องทางการเติมเงินเราอยากจะเพิ่มวงเงินจะเพิ่มยังไงนะครับ ก็ ไปตรงเติมเงินเข้าบัญชีนะครับ ผมก็ได้ทดลองเติมเงินเข้าบัญชีไป ห้าร้อย บาท ผมใช้ K Plus นะครับ ผมก็ไปกด K Plus ซึ่งผมมี K Plus อยู่ในในมือถือ ผมก็กด K Plus เสร็จก็เติมเงินเข้าไป ห้าร้อย วงเงินเงินก็เข้าไปใน ยอดเงินใน Wallet ก็กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาท แต่ถ้าใครไม่มีแอปโอนเงินออนไลน์ ก็ไปที่เซเว่นเลยครับ ให้พนักงานเซเว่นเติมให้ ง่ายมากนะครับ ช่องทางมีเยอะเลยนะครับ จะเติมตรงไหนก็ได้ก็ลองไปศึกษาช่องทางที่ตัวเองสะดวก ครับ นี่ก็เป็น ตัวอย่างการทำรายการซื้อประกันโควิดผ่านเว็บไซต์ของ เจ็ดสองสี่ นะครับ ก็ขายขายของนิดนึงนะครับว่า เว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ ก็เป็นเว็บไซต์ประกันออนไลน์นะครับ ที่ใครสนใจอยากจะขายประกันออนไลน์ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก เว็บไซต์กับ เจ็ดสองสี่ ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ขายอย่างเมามันมากเลยนะประกันโควิด ซึ่งตอนนี้ก็จะมีการรับช่องทางการชำระเงินแบบ ใช้บัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตออนไลน์แบบนี้ครับ ผมจะเขียนตัวอย่างของบัตรเนี่ยอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมี ห้า รายการนะ มาดูนะครับ รายการที่ หนึ่ง ก็เป็นเลขบัตรคล้ายๆบัตรเครดิตนะครับ ก็ทำเบอร์เบอร์ไว้หน่อยนะฮะ แล้วก็รายการที่ สอง ก็เป็นชื่อบัตร รายการที่ สาม ก็เป็นวันหมดอายุนะครับ ก็ทำทำเบอร์ไว้ รายการที่ สี่ ก็เป็นรหัสความปลอดภัยนะครับ รายการที่ ห้า ก็เป็นธนาคารธนชาตนั่นเองนะครับ บัตรใน True Money WeCard เนี่ยก็จะเป็น Mastercard นะครับ เรียบร้อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับ วิธีการสมัครบัตร True Money WeCard ให้ทุกคนเอาไปลองทำดูนะครับ ใครที่ไม่มีบัตรเครดิตใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ครับผมพนเชษฐ์รณทีก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูวิดีโอคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าแชร์ให้เพื่อนก็ขอบคุณมากเลยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ